ย
อ่าสวัสดีครับผมตอนนี้พบ
แล้วสวัสดีครับโอ้ยแหลกเลยเว้ย
นะครับ วันนี้กับเกม เอส โฟร์ League แล้วก็คุณแอคโคโลน
โอ้ยแหลกเลยเว้ย
กูไม่แหลกโว้ยกูยิงมึงมันไม่ต้องแนะนำตัวหาอะไรแล้ว
มันอยู่ไหนกันวะ
โว้
ไปไหนกันนี่แม็กโดนก่อนคนแรกเลยเว้ย
แยกบอล
แอคโคโลนเอ๊ะเปลี่ยนเสื้อได้เปลี่ยนไม่ได้
แม็ก แล้วใครมาล็อกเป้า
กูเองแหละ มึงฆ่ากูมึงก็ต้องตาย
ทุกคนล็อกเอามึงเพราะว่ามึง
โอ้ยแหลกเลย โอ้โห ไอ้เหี้ย
อี เฮ้ยอย่าลืมสิครับผมแม่นปืนนี่ครับ
เรื่องของคุณนะ
มามีดกันมาไม่ต้องปืนละมีดเลยมา
ผมเคยสนเหรอครับ
เฮ้ย มามีดกันสิครับ หนีสิปืนมันแรงเหลือเกิน
อะไรอะแม็ก
ประชิดได้
อะ อะไรอะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แม็กปื้มโอ้โห
อย่าลืมสิครับไอตัวนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้ยมีดมีดมีดออกมาดิเฮ้ย โอ้ยกดมีดไม่ทัน
โอ้ยปืนอะไรวะ
เฮ้ยปื้มปืนอะไรวะ
อ๋อโอเค
ปืน Smash Smash Rifle มันใช้ระยะใกล้ได้แล้วก็ยิงไกลได้
ปืนขึ้นต้นด้วยปืนมันก็ยิงไกลทุกอัน
เออ
กระสุนหมด มามีกันมา
กูกระสุนเต็ม
อี
ไอ้เหี้ยปื้มหลอย
ขอร้อยได้ไหม
ไอ้เหี้ยแม็กหลอย
โอ้แม็กแม็กเล่นสองแม็ก
เพิ่งรู้เหรอ ผมอะชอบลอยที่สุดนะ ผมลอยเป็นชีวิตจิตใจ
เฮ้ยแล้วกูมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยทำไมมาอยู่ตรงนี้วะ
ก็พอจะยิงได้ แม็กแม่งหนีไปด้านบนละ
โอ้ย ไอ้แม็กแม่ง
อ่า อย่าหวังเลยมึง
เมื่อกี้ทำไมใช้ skill นี้ไม่ได้วะ
หนึ่งต้นนะฮะ มึงคิดจะหนีไปไหน
ไอ้เหี้ยปืนมัน หยุดทันเหรอ เฮ้ยนี่เราอัดอัดจนอุ้ย แหมมีการใช้โลกันเนี่ยนะปื้มนะ เฮ้ยชิบหายกระโดดล็อกแมปโอ้ยเกือบ
โตอะไรนั่นแม็ก
เอาเหรอ
เขาไม่มีเขาไม่มีเคาน์เตอร์ซอส
โอ้แม็กแม่งเกรียนว่ะ
เคาน์เตอร์ซอสมันใช้โลกันได้
อะไรครับมันเป็นสไตล์อ่ะ
ตายเหี้ยอะไร
จะตายไม่ใช่ตาย น่าจะระเบิดมา โอ้ยเหลือหนึ่ง
หยุดหยุดหยุดปื้ม ไอ้แม็ก ไปไหน
ว้า
ไอ้เหี้ยเสร็จปื้ม
กดไหลด้วยมึง ชุดเท่วะ สีดำเป็นสีฟ้า
เหี้ย ที่โลเลย
เริ่ม ตอนนี้ที่หนึ่งตลอดกาล
แหมพี่ เอายิงทะลุไม่ได้เหรออ๋อได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
ลุมกันทั้งคู่เลย
ใครถือธงไอ้ยใครถือลูกบอลอยู่วะ
ไม่มี ด่านนี้ไม่มีลูกบอลทั้งนั้นอ่ะแม่งเล็งกูดุมพัง
แล้วทำไมอยู่ดีมันมีเป้าเล็งอะไรเงี้ย
เป้าเล็งนี่คือแบบเป้าหมายที่มันฆ่ากู แบบคนที่มีแต้มเยอะที่สุด ห่วย ใครมันเล่นผู้หญิงวะปื้ม
อืม
โอ้ยเก็บสองครับ
ล็อกกูอีกอะอะไรก็ล็อกกูนี่กูล็อกนะเนี่ย
อ๋อคือต้องฆ่าคนที่แต้มมากสุดใช่ปะ
ใช่เป้าหมาย อย่ามาหลอยกู
ใครหล่อยกันแน่ครับ โอ้ยปื้มโดนง่ายๆเลย
วิ่งไหมยิง
ปื้มเขาถึก
ผมผมผมไม่ถนัดการหลบ คือปกติก็เล่น mercenary ไงไม่คิดจะหลบอะไรอยู่แล้ว
มึงก็กด G แล้วกดสเปซตามด้วยดิ ว้า
อ้าวโหที่โหลเลยเว้ย
เป้า หนี้
ที่หนึ่งซะแล้วมึง เวลาสูงสุดต้องสามสิบแต้ม
ช่วยด้วย
เฮ้ยกดมีดไม่ติด โอ้ย
สี่วินาที ไม่สี่นาทีมั้ง อยู่ตรงไหน
ชิบหายชิบหาย ไอ้เหี้ยแม็กไม่ใช่ไม่ใช่แม็กนี่หว่า
กูเนี่ยแหละ
ไม่รู้มันมีใครยิงเข้ามาไอ้แม็กเนี่ยถูกแล้ว
แต่เขาเขาเป็นคนฆ่าแก
เอ้ยมึงเกิดข้างเดียวกูทำไม
แล้วกูจะเปลี่ยนเป็นปืนทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวเจอไต่กำแพงมึง
เล่นนี้ที่ที่โล
ยังไงมึงงงสิมึง เออ ยังไง ยังไงผมก็ที่หนึ่งครับ
ต้นที่หนึ่งอ่ะต้น มันไม่ได้นะต้น
อยู่ไม่ได้ โอ้ต้นเล่นขอบเลยเหรอแล้วกูจะยิงยังไงวะเนี่ย
เออ
กูน่าจะไม่เอาปืนนะเนี่ยน่าจะเอาแต่มีด
ของเรามันเน้นอยู่ที่ปืน
ไม่มาถึงไม่ยิงไม่โดนเลย
เอาคุณทนอ่ะ
ทนอะไรยิงไม่โดนเลย
ไม่เมื่อกี้แกอมตะ ตัวดำๆอยู่
โดนสตันอีก ต้องเอาคืนนะฮะ แหม
โอ้ยแย่งกันฆ่าจังเลย สรุปผลและแพ้แล้ว อีกแต้มเดียวเอง
อีกนิดเดียวเองเอ้ย
อืม
โอ้น่าเสียดาย
เห็นไหม I am I am number one นะฮะ
อ่ะ
สรุปตอนนี้ก็เป็นที่หนึ่งก็เป็นของผมนะครับแอคโคโลนะฮะ แอคโคโลไลท์พายนะครับ
แต่
ดู status
พูดไปนั่นพูดไปนั่น
เจ็ดชนะเจ็ดแพ้หนึ่งนะฮะโอ้โหขั้นเทพครับ
จำไว้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปนี้ไอ้เหี้ยเขาต้องท้าดวลแน่เลยโอเคจบจบจบ
ครับ